คติธรรมของหลวงพ่อพุธ ฐานิโย วิธีป้องกันคุณไสยมนต์ดำ เรายึดมั่นในพระพุทธศาสนา คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ไม่มีใครทำอะไรเราได้หรอก เรื่องความเจ็บป่วย ความไม่สบาย ไปหาหมอแผนปัจจุบันเขาก็ว่าไปอีกอย่าง ไปหาหมอผีเขาก็ว่าไปอีกอย่าง เขาก็ว่าผีทำ ไปหาหมอวิชาอาคม เขาก็ว่าถูกของ เพราะฉะนั้น ถ้าหากเรายึดมั่นในการสวดมนต์ภาวนา สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เจริญเมตตาพรหมวิหาร รับรองว่าไม่เป็นอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บทเมตตา เทวดารักขันติ เทวดาย่อมรักษา สัตราอาวุธ ยาพิษ ไม่ถูกบุคคลผู้เจริญเมตตา ผู้เจริญเมตตามีจิตใจสงบ เยือกเย็น สบาย เพราะฉะนั้น ให้จิตใจมีหลักยึดให้มั่นคง เดี๋ยวนี้ จิตของเราไม่ได้ยึดอะไรมั่นคง พอโดนกระทบหน่อย ก็หวั่นไหวไป ใครคิดว่า ไม่มีใครทำอะไรเราได้ นั่นแหละดีที่สุด แต่ว่าอย่าไปอวดดี นึกไว้แต่ในใจก็แล้วกัน ไม่มีใครทำอะไรเราได้ เพราะเราไม่อิจฉาตาร้อนใคร เราไม่อิจฉาบังเบียดใคร เราไม่ประทุษร้ายใคร เราก็สบายใจ ไม่หวาดระแวง ข้าพเจ้าขอกราบอนุโมทนาบุญ ในทุกบุญทุกกุศล ทุกบารมีธรรม ที่ได้บำเพ็ญมาด้วยดี ตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ทุกประการ และข้าพเจ้าขอแบ่งบุญกุศลของข้าพเจ้าที่ทำมาดีแล้ว ตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ ให้ทุกท่านด้วยทุกประการ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง